มีเงินครับ ซื้อที่ได้แต่ซื้อเวลาไม่ได้ สวัสดีเตโหตุสัพพทาสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมพี่มหาพารวยผมมหาเชอครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนเรืองครับมาดูแปลงเศรษฐกิจพอเพียงครับผมบ้านสวนวัยเกษียณหรือว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นี่เหมาะมากนะครับเหมาะยังไง มันพื้นที่มันพอดีครับพื้นที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าของเดิมท่าน ได้ทำไว้หมดทุกอย่างแล้ว คือคุณมาเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมาเริ่มนับ หนึ่งก็คือต้องมารื้อถางทำรั้วทำนู่นนี่นั่นสร้างนู่นนี่นั่นไม่จำเป็นครับ แปลงนี่ พ่อ มาปุ๊บ นับ10ได้เลยครับ นี่ครับเบิ้งครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ น้ำครับ เป็นน้ำประปาครับ อันนี้รั้วครับรั้วสีขาวๆนี่ก็คือรั้วด้านหน้าครับ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็น รั้วลวดหนามนะครับถนนก็กว้าง กว้างมากเลยนี่ ดูครับถนนกว้าง เสาไฟใหญ่นะครับ ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นเสาไฟเล็กนะครับ เสาไฟบ้านธรรมดานี่ แล้วก็ เสาไฟก็ยาวไปจนนู่นนะครับเป็น มีคนอยู่ด้านในนู่นด้วยนะครับ แปลงนี้ห่างจากมข.ประมาณสัก9 กิโลไหมครับเดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับห่างจากมข.นี่ครับ เป็นประตูครับปิดล้อเลื่อนปิดถ้าเป็นล้อเลื่อนแบบนี้ไม่พังครับเปิดปิดสบาย ก็เป็นสไตล์แบบ บ้านสวนนะครับเป็นสวนแบบนี้เลยหน้ากว้างติดถนนจากมุมนั้นนะครับ มุมตรงนั้นเลยนะครับ มาจนถึงมุมทางนี้นะครับมาจนถึงมุมทางนี้เนี่ย มาจนถึงมุมนั้น30น่าจะ32 เมตรนะครับถ้าจำไม่ผิด เจ้าของเดิมก็ได้ปลูกซิลเวอร์โอ๊กนะครับนี่เป็นไม้ฟอกอากาศ ฝั่งนี้นะครับ โอ้นี่เพิ่งปลูกยังไม่ถึงปีนะครับ ถ้าสมมุติว่าปลูกเป็นปีเนี่ยต้นไม้พวกนี้ใหญ่ขึ้นมานี่โอ้สวยเลยครับต้นซิลเวอร์โอ๊กนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นไทรเกาหลีครับ ไทรเกาหลีก็จะเห็นตามบ้านจัดสรรหรือว่าตาม อะไรที่ เขาทำนะครับเป็นกำแพงนะครับกำแพงธรรมชาติลานกว้างๆแบบนี้นะครับคือ เจ้าของเดิมได้ลงทุนทำรั้วทำปรับพื้นที่นะครับจากแต่ก่อนมันก็จะเป็นที่ที่ เป็นธรรมชาติเป็นป่าเป็นอะไรธรรมชาติอาจจะเป็นรกๆแบบนั้น ก็ปรับแบบนี้ครับ ถมดิน แล้วก็ปรับเคลียร์พื้นที่ทำรั้วทำกำแพงกำแพง สวยเลยครับกำแพง มีซิลเวอร์โอ๊ก ก็ปรับขนาดนี้แล้วนะครับ ปรับขนาดนี้แล้ว ส่วนอันนี้นะครับเป็นต้นไม้ต้นประดู่ ต้นมะม่วง ต้นยางนา ต้นยางนาเนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ถ้าสมมุติว่าต้นใหญ่ๆเนี่ย ต้นใหญ่ๆนี่ก็สามารถเป็นน้ำมันนะครับ ในหลวงร.9นี่พระองค์ทรง แนะนำให้ประชาชนปลูกนะครับ พระองค์ชอบนะต้นอันนี้ เพราะว่ามันเป็นไม้เศรษฐกิจที่แบบ เป็นไม้มหัศจรรย์อ่ะ <laughs> มีน้ำมันด้วยนะครับ ปลูกต้นน้ำมันเนี่ย นะครับ ที่สำคัญน่ะ มันเป็นต้นไม้ที่มีเห็ดนะครับ ปลูกยางนาให้กินเห็ด เนี่ย นี่ก็คือป่ายางนานะครับ เป็นเห็ดด้วยครับ เป็นยางนาราดเชื้อเห็ด พอฝนตกอีกสักพักหนึ่งนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งฝนตกเนี่ย หน้าฝนแล้วเนี่ย ดูท้องฟ้านี่ก็เห็นแล้วฝนจะตกแล้ว พอฝนตกเนี่ย ต้นยางนาเนี่ย ปกติมันจะมีเห็ดครับผม เห็ดตามธรรมชาตินี่แหละ ถึงจะใส่เชื้อเห็ดหรือไม่ใส่มันก็มีครับ ตามธรรมชาติเนาะ แต่ว่าอันนี้น่าจะใส่เชื้อเห็ดด้วย แล้วมันก็ยิ่งใส่เชื้อเห็ดมันเห็ดยิ่งเยอะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ทางเข้าสะดวกสบายมีต้นมะพร้าวใหญ่แล้ว บางคนอยากได้ต้นมะพร้าวใหญ่นี่จะต้องไปหาขุดไม้ล้อมมาอันนี้ไม่ต้องนะครับ ใหญ่แล้ว มีผลให้แล้วนะครับ นะเห็นไหมครับ มะพร้าวมีลูกแล้วนะครับ นั่น บำรุงเอาครับบำรุงเอา บำรุงยังไงครับบำรุงมะพร้าวเอาเกลือมาใส่ครับผม มะพร้าวชอบดินเค็มๆส่วนแปลงด้านข้างนะครับ แปลงด้านข้างนี่ก็บ้านคนด้านข้างเนี่ยครับ เพิ่นก็เป็นสวนผึ้งนะครับ สวนผึ้ง เลี้ยงผึ้งครับผม นะจะเห็นกล่องแบบนั้นนะครับ นั่นคือกล่องเลี้ยงผึ้งนะครับ สีขาวๆนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อันนั้นคือผึ้งนะครับผึ้ง ด้านหลังนี่จะประมาณ40กว่าเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ย30 เมตรน่ะ มันจะแคบนะ แคบนี่30 เมตรนี่ก็ไม่แคบมากนะครับ แต่ว่าคือด้านหน้ามันแคบ ส่วนด้านหลังมันจะกว้าง ด้านหลังนี่เกือบ50 เมตรเลยนะครับ อันนี้ก็คือกระท่อมมาครับ กระท่อมปลายนา มีน้ำนะครับ หลังกระท่อมก็จะเป็นต้น ถ้าผู้ใดมาเบิ่งก็สิว่าต้นขนุนนะครับ ต้นขนุนต้นบักมี่ ภาษาบ้านอีสานเอิ้นบักมี่ อันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ก็คือถ้ามีคนมาอยู่ก็จะเป็นห้องนอนนั่นแหละ นอนได้ ส่วนข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็คือ1ห้องนอน1ห้องน้ำสามารถอยู่อาศัยได้ แบบสมถะนะ แบบพอเพียงนะครับแบบพอเพียง ไม่ต้องเลิศหรูอลังการอะไร ก็คุณก็อยู่ได้ครับ นอนอยู่ได้สบาย นี่ ด้านหน้าตรงนี้ก็จัดสวนนะ เนี่ยครับ ต้นออกดอกด้วยนะ สวยครับสวยสวย อันนี้ก็จะเป็นลานโล่งกว้างนะครับ ล้อมกำแพง ตรงนี้เนี่ยเจ้าของเดิม กะว่าจะทำนานะครับผม เนี่ยทำนาได้เลย ใครเป็นเกษตรผสมผสานนี่โอ้ยนี่ อันนี้แปลงนาเนาะ อันนี้แปลงนาเนาะ บริเวณนี้ทำเป็นบ้านเนาะครับ อันนู้นแปลงหน้าบ้านทำเป็นลานจอดรถเป็นแปลงต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ป่าเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ส่วนในนี้ทางเข้านะ พื้นที่ตรงนี้นี่ดูท่าทางแล้วเนี่ย ที่เว้นไว้เป็นทุ่งนานี่ก็ ประมาณสักไร่หนึ่งนะครับ ไร่นิดๆนะครับ นี่แปลงเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเรามีนะครับเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เพื่อนบ้านเรามี นั่นก็กำลัง ขุดโคกหนองนาเหมือนกันครับนะทำเป็นคลองน่าจะเป็นสวนมะพร้าวไหมนั่น ฝั่งนู้นเนาะ เป็น ของอีก เจ้าของหนึ่งนะครับเป็นคนละเจ้าของกันนะ โอ้สุดยอดเลย บ้านสวน อันนี้ก็เป็นสระนะครับเราจะลอก ให้ลึกกว่าเดิมเพราะว่าจะได้เก็บน้ำ อันนี้เป็นไม้เศรษฐกิจครับผมไม้ประดู่ไม้ แดงไม้ชาตินะครับ ป่าเศรษฐกิจ ตรงนี้นะครับที่ดินเดิมนะมันเป็นมรดกนะครับ เป็นมรดก ของเจ้าของดินเดิมเลยครับ เป็นมรดกใช้สระร่วมกันทีนี้พอ เรามาซื้อแยกเราก็จะถมสระครับผมแบ่งเขตกั้นดินให้ สระก็จะเป็นสระของเราคนเดียวใครจะเลี้ยงปลาไม่ต้องกลัวนะครับปลา ว่าปลามันจะโดดไปสระอื่น เราล้อมรั้วให้ด้วย นี่แนวไทรเกาหลีมาถึง ด้านหลังครับผม ก็ เจ้าของเพิ่นกับปลูกไทรเกาหลีผสมแปลงกับต้นมะค่าต้นไม้ป่าเศรษฐกิจครับผม มีต้นมะค่าต้น ประดู่ ต้นพะยุงอย่างใส่ไปผสมบักพริกว่านหางจระเข้ก็ยังมีนะครับนี่ครับว่านหางจระเข้ ประมาณนี้ครับ โอ้ด้านหลังนี่ทำเป็นแคมป์เป็นอะไรได้แบบโอ้บริหารจัดการได้เต็มที่เลยครับ จะทำเป็นลานป่าไม้ก็ได้ นะครับ อันนี้นี่ถัง ถังน้ำประปานะครับไม่ใช่น้ำบาดาล เป็นน้ำประปานะครับ เดินน้ำไว้หมดแล้วครับผม ลานโล่งกว้างตรงนี้ฝั่งด้านหลังตรงนั้นนี่ติด กับถนนสาธารณะนะครับ ตรงกำแพงที่เป็นสังกะสีเป็นเมทัลชีตนะครับ ติดกับรั้วถนนสาธารณะครับผม ถนนสาธารณะ ก็แปลงนี้ถ้ายกแปลงนี้ก็คือติดถนนสองด้านนะครับ นั่นก็ต้นประดู่ใหญ่ครับต้นใหญ่นะครับ ประมาณ2 คนโอบอะครับ บรรยากาศ ตอนเย็นครับผม นี่เนาะ สระเลี้ยงปลา ปลูกบัวนะครับ สบายเลยครับแจ๋วเลย เดินดูจน รอบแล้ว ไม่มีอะไรจะให้ดูแล้วครับไม่มีอะไรจะ present แล้ว นอกจากอยากจะบอกว่า <coughs> ที่ดินตรงนี้ครับ มันขึ้นบ้านโนนเรือง ที่ดินบ้านโนนเรืองมันเป็นราคา เพราะว่า นักลงทุนนะครับนักลงทุนในทุนเนี่ยชอบมาซื้อที่ดินบ้านโนนเรืองแล้วทำบ้านจัดสรร ทำไมต้องเป็นบ้านโนนเรือง เพราะว่ามันใกล้มข.ครับวิ่งข้ามถนนเลี่ยงเมืองมาก็เป็นบ้านโนนเรือง เป็นบ้านโคกสีโคกเปี้ย เป็นบ้านโคกเปี้ยแล้วก็เป็นบ้านโนนเรืองครับ บ้านโนนเรืองแล้ววิ่งทะลุออกมาถึงเป็นบ้าน หนองปอบ้าน คอบ้านอะไรไปหินลาดบางตอ แล้วก็มีโครงการว่าจะทำถนนเส้นนี้เป็น4 เลนนะครับทะลุถึงหนองบัวลำพู เพราะฉะนั้นทำเลบ้านโนนเรืองเนี่ยมันจะเป็นทำเลที่ดินที่เป็นราคาครับผม แล้วราคาแปลงนี้เปิดไปที่365นะครับ 3,650,000 บาทนี่ ก็เอาไปลองบวกลบคูณหารดูนะครับว่า มันตกไร่ละเท่าไหร่ ติ๊กตอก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  ประมาณไร่ละ700,000 กว่าบาทนะครับไร่ละ700,000 75 35ประมาณ700,000 นิดๆนะครับ ถ้าไร่ละ700,000 นิดๆครับผมถ้าสมมุติว่า คุณ ถือเงินมา700,000คุณจะมาซื้อที่ดินแปลงข้างๆแปลงนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับ กำเงินมา700,000มาซื้อที่ดินแปลงข้างๆได้2 งานครับ2 งาน 700,000นะครับ แต่ถ้ามาซื้อแปลงนี้ได้1 ไร่ครับ แต่เราไม่ได้แบ่งขายนี่ก็คือคุณกำเงิน700,000มาซื้อไม่ได้ครับ คุณต้องกำเงินมา3เท่าไหร่อ่ะ365ครับผม ประมาณนี้ นะครับอยากได้แปลงนี้พร้อมกับ ที่ดินล้อมรั้วแล้ว มีน้ำมีไฟแล้ว มีต้นไม้มีพืชเศรษฐกิจแล้ว ไม่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งคือมาถึงก็นับ10ได้เลย ครับ แปลงนี้ครับ เหมาะมากนะครับ เหมาะมาก นี่ครับ พอคุณมาซื้อแล้วคุณก็ ฝนตกนะ ก็มาเก็บเห็ดครับ แล้วก็ถ่ายรูปลง <laughs> โซเชียล <laughs> ที่สวนฉันมีเห็ดแล้ว ต้นยางนาเนี่ยประมาณ3 ปีนะครับ 3-4 ปี ถึงจะได้ต้นแบบนี้แล้วถึงจะเก็บเห็ดนะครับ มีเห็ดให้เก็บ แล้วต้องอยู่ไปประมาณ30 ปีครับ ถึงจะ มีน้ำยางให้ เขาจะขุดนะครับ เขาจะขุดต้นไม้ให้เป็นโพรงแล้วก็เผา แล้วก็ลองเอาน้ำมันนะครับ น้ำมันไปดูนะครับไบโอดีเซล ต้นยางนานี่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ ต้นนี้แหละครับ ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ อายุ30 ปีครับ20-30 ปีมันก็จะ เป็น 2-3 คน โอบนะครับ ขุดครับ ขุดโคน ตรงนี้ ขุดโคน เอาอะไรขุดก็ได้ขุดให้เป็นโพรงครับ ขุดเป็นโพรงเสร็จปุ๊บก็ไฟเผาครับ ไฟเผาในโพรงเนี่ย ไฟเผาไฟลนเสร็จก็ เอาน้ำมันครับ น้ำมันจะไหลยางไหลออกมา เราก็เอาภาชนะรองเนาะ รองแล้วก็มาทำน้ำมันใส่รถไถไบโอดีเซลครับ ประมาณนี้ ทำน้ำมันได้ครับยางนา ทำคกเพิงทำอะไรแบบคนสมัยก่อนนะครับ ก็ ผมเกิดบ่ทันครับผม <laughs> สมัยผมมีเทียน โอเคครับ ประมาณนี้ คือคุณมีเงินคุณไปซื้อที่แล้วเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ว่า ต้นไม้พวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการเติบโต คุณซื้อเวลาไม่ได้ครับ มีเงินครับ ซื้อที่ได้แต่ซื้อเวลาไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่ต้องไปนับหนึ่งก็คือ ตรงนี้เริ่มต้นนับ10ได้เลย ของมีอยู่แล้ว ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ คลิปยาวหน่อยนะครับ สวัสดีครับ